ไปไหนเอาออกแนวลูกจิโกะนักเลง
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่มันตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าบ้านมึงอ่ะ
อ๋อก็คือออกจากเก่าว่างั้นคือดังแล้วเก่าแล้วหิวแสงว่างั้น
ตรงไหนก็ได้ โอ้โหแสงเหี้ยอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงนี่มันเป็นคนประเภทไหนวะ
ประเภทไหนอ่ะ
แบบว่า
อยากรู้ก็มาเจอ
ไม่ใช่มึงแบบมึงเป็นคนแบบโอ้โหแบบว่านู่นนี่นั่นเลยนะทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่จะก็มึงไม่จบไอ้สัตว์มาโพสอะไร
ไอสัตว์แล้วมึงมาด่ากูก่อนแล้วกูบอกกูยังไม่รู้เรื่องของมึงมึงมาด่ากูเรื่องอะไร
แล้วนี่เดี๋ยวนะนัดคุยหน่อยนัดคุยหน่อยเจอที่ไหนเจอที่ไหน
โอ้มึงมาหากูที่บ้านเถอะกูอยู่ตลอด
โอ้ยเหี้ยที่โกบากซอยไอ้สัตว์
กูไม่ได้จิโกะปากซอยกูทนทำหากินแต่มึงมันเก๋า
หนีตูดเหี้ยที่โกบากซอย
มึงมันเก๋า มึงมันเก๋า เก๋าเก่งกาก
ก็ หนีตูดไง
มึงเก๋าเก่งกากมึงอะ
ไอ้เหี้ย แล้วกูถามว่าไปหาผลประโยชน์เวลา
ไอ้เหี้ยมาอุ้ยเมื่อก่อนยังเดินตามกูอยู่เลยยังคิดว่ามึงเป็นคนดีไงทุกวันเนี้ยยังไม่มีใครฉีกหน้ากากมึงอะมึงมันเหี้ยแค่ไหน
มึงช่วยมันจีกูหน่อยดิ
ก็เดี๋ยวกูฉีกให้แน่นอนไม่ต้องกลัวหรอก
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยเลวเหลือเกินไม่รู้เลวแล้วบอกว่ารักคนนู้นคนนี้แต่ตัวมึงไม่เคยบอกรักใครเลยรักปากหวานแต่ไม่เคยเลย
อะไร
บอกว่ารักน้องน้องนิสัยดีมากเลยเอ็มอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยมาด่ากูเฉยเลย
เอาไอ้เหี้ยเว้ยวันเวลาเปลี่ยนไปไปสัตว์
เอาเปลี่ยนไปกูไม่เคยเปลี่ยนกับมึงนี่กูไม่เคยยุ่งเรื่องของมึง
มึงอยู่ที่ไหนดีกว่ามึงอยู่ไหนดีกว่า
กูอยู่บ้าน
มึงส่งตำแหน่งมาไอ้สัตว์ ส่งตำแหน่งมา ส่งตำแหน่งมา ไอ้สัตว์เก่ง
ไอ้เหี้ยบอกว่าจะส่งหลักฐานมากูก็รออยู่ไอ้เหี้ยส่งหลักฐานมาบ้านกูมึงก็มีมึงมารีวิวรถกูอยู่มึงก็รู้อยู่
แม่งเก่ง มึงส่งตำแหน่งมากูลืม
โอ้
เก็บแม่กูไม่ได้ใส่ใจไง
ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ก็ใช่ไงก็มึงมันลืมตัวไงมึงไม่ใส่ใจใครอยู่แล้วชีวิตมึงมีแต่ผลประโยชน์พอใครเข้ามาหามึงมึงก็รักเขาพอหมดผลประโยชน์ไม่เคยโทรหาสักที
กูเนี่ยนะลืมตัว ไอ้แม่ มึงดูเพื่อนมึงกับเพื่อนกูอะใครเยอะกว่ากัน
โอ้เย็ดแม่เพื่อนนี่เพื่อนมึงกับเพื่อนกูแล้วคนติดตามกู200,000 กว่าคือเยอะกว่ามึงไหม
แล้วคนติดตามยังไงวัดกันยังไง
อ๋อก็นี่ไงก็เนี่ยกูกำลังยกย่องอยู่ว่ากูไม่เคยดูถูกมึงแต่มึงเนี่ยมันเหี้ยมันดูถูกคนอื่นไอ้ตีที่
กูดูถูกใคร
ไม่ค่อยมีที่ยืนก็เพราะมึงเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไอ้นี่ม
ไอ้สัตว์
ันดีกับมึงมึงยังไปด่ามันเลยไอ้ตีอ่ะ
มันเอาเมียไปมึงว่าแน่ปะล่ะ
ไอ้ตีมันดีกับมึงนะ
ถ้ามันเอาเมียไปแน่ปะล่ะ
มึงบอกมันเพื่อนรักมึงมึงยังไปพูดค่าข้าวเลี้ยงค่าอะไรเลี้ยงมึงยังทวงบุญคุณเลยคนอย่างมึงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยก็มันเรื่องจริง เอาไอ้เหี้ย
คนอย่างมึงทำไมทวงบุญคุณน่ะ
แล้วมันมาคอมเมนต์ในนั้นไลฟ์สดทำเหี้ยอะไรมันไม่เกี่ยวมึง
มันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ตีไอ้ตีไม่เคยเม้นไลฟ์สด
มึงกับกูไอ้สัตว์
มึงมาหากูเลยกูอยู่บ้าน
อุ้ย
จะเป็นที่อะไรอะไรก็เกิด
เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วอย่าไปเย็ดแม่บางทีบีบเหลือเกินบีบเก่งเหลือเกินบีบกูไม่ไหวแล้วบางทีเข้าใจป่ะกูให้เกียรติมึงมา4 ปีแล้ว
ว่าเยอะเย็น
กูให้เกียรติมึงมา4 ปีเพื่อนมึงอ่ะถ้าเขาจะมาเข้าข้างมึงอ่ะมึงมันขี้เลือนมึงมันผิดมึงมันเดินหัวเข้าใจป่ะ มึงเป็นคนเดินหัว
กูเนี่ยนะเดินหัว
มึงแม่งโคตรเก่งเลยกูมึงก็รู้อยู่ว่าใครโดนกูด่านี่ถือว่าซวยถูกต้องป่ะ
โอ้โห
เข้าใจป่ะเพราะคนอย่างกูเนี่ยไม่เคยวุ่นวายกับใคร
มันก็ถามเจาะจงไปที่ด่าเนี่ยคือด่าเรื่องอะไรด่าพี่เอ็มเรื่องอะไรลองเจาะจงไปดิ
มึงตรงไหนมึงตรงไหนดีกว่าออก
กูอยู่ตรงบ้านกูอยู่บ้านมึงมาได้เลย ถ้ามึงจะเก่งที่ไหนนะถ้ามึงเจอกูเนี่ยมึงเนี่ยมึงเข้ามาทิ่มกูได้เลยเข้าใจป่ะ
มาหน้า
เออกูอยู่ตรงแถวบ้านเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยท้าตีคือเก่งเก่าเหลือเกิน
ตำแหน่งไว้หน่อยตรงตำแหน่ง
นะแล้วคลิปที่มีที่มึงไปยิงปืนเนี่ยกูมีคลิปด้วยกูจะบอกให้กูจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ คลิปที่มึงมีปืนอ่ะที่ยิงที่ตอนนั้นที่มึงไปเพชรบุรีเนี่ยกูจะปล่อยตอนไหนก็ได้เข้าใจป่ะ
ใส่ผ้าถุงนี่หรอมั้งนี้
มึงก็เหมือนผ้าถุงเมียมึงได้แท้มึงยังไม่ให้เมียมึงนั่งยุ่งกับพวกกูเลยเข้าใจป่ะ เมียมึงเนี่ยจะมาหายเป้ในเด็กเพชรบุรีบ้านเดียวกันมึงยังไม่ให้เมียมึงมายุ่งกับพวกกูเลยมึงเป็นผู้ชายประเภทไหนวะ ฮะไอสัตว์เวลามึงโพสเนี่ยมึงสบายใจติ่งมึงเข้ามาคอมเมนต์ไอ้เหี้ยแต่พอรอกูโพสมึงจะเป็นจะตายไอ้เหี้ยมึงผู้ชายเห็นแก่ตัวนี่หว่า
เอ็มพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่บอยผมทนนะเว้ย
ผมไม่เกี่ยวนะ
มันไม่ได้เรื่องของผมเลยนะ
รู้แล้วไง
มันเรื่องของผู้หญิงมันก็ไปคุยกับพวกผู้หญิงเนี่ยแล้วมาเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะที่ผมไม่ได้